สวัสดีครับพี่น้อง ปะ มาหาแง่ไข่มดแดงครับคุณยาย ว่าอยากกินก้อยไข่มดแดงว่าสั้น
ไป อยู่งาม
ฮะ
ลงเขา ไปบูชาก็
ดอกบัวบ่ เดี๋ยวไปดอกบัวไปบูชาหิ้งพระ
มันบ่ลงไปเอาไปกิน
ฮะ โอ้มีฮอดหมาก อืม หาแง่ไข่มดแดงกัน มีบ่ล่ะฝนเพิ่งตก ให้ยาย อันนี้ เดี๋ยวลูกสิถือเอง ลมเด้อ อู้ ม่วง
มันคือบอกพูดตลาด
พ่อใหญ่กุลพ่อใหญ่กุล เดี๋ยวหาห้างก่อน มีห้างหรือเปล่าป้าบักม่วงดกเถอะปะ โอ้บักม่วงดกเถอะปะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้สุกก็มี บักม่วงสุกก็มีป้า เนี่ย บักม่วงสุกหล่น เดี๋ยวค่อยหาห้างก่อน นี่นี่ห้างหนึ่งแม่ นี่ห้างหนึ่ง คุณ พี่พี่เจ้าเห็นยัง
อยู่ใส่
นี่นี่นี่ นี่ห้างหนึ่ง เฮ้ย หลายห้างเลย
ใส่หรอ
นี่ นี่ นี่
โอ้ยน้อยนี่
นี่วะ มามี นี่วะ เฮ้ย เฮ็ดเฮียเสยแม่ พูดอ่ะ มานี่ลูกมาถ่ายลูกแล้ว
บ่นั่นเนาะ บ่ผูกยาว
อืมเจ้า มานี่มานี่มาถ่ายลูก เดี๋ยวขอก่อนขอก่อน
ไม่ไม่เอาเนี่ย้
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ยยายเฮียเด้อ พูดน่ะเต็มอยู่ สอดเข้าไปห้างนั้นก่อนไหมแม่อุ้ย
ห้างซ้อนนั่นล่ะไม่บ่แหลมมันไม่บ่อันยาว โตมาสั่นโพด
คอก้อนคอก้อนแม่พูดนะเดี๋ยวผมเอาไม้ไม้ออกก่อน อืมพี่น้อง เมืองเมือง
บ่มีแป้งใส่เนาะ
อืม เตะก้อยพุ่นแล้วนี่ แม่แม่เดี๋ยว มึงมึงผมเสีย
ไปใส่ละ
พี่พี่มามาทางพี่มา
ต้องผิดนี่บ่
นั่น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 เห็นว่านี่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 
ใส่
นี่นี่ นี่นี่นี่ห้างนี่ เอา เอา เออเร็วเร็ว เร็วได้หลายอยู่ดิ ยัง พูดน่ะบ่แม่นได้หน่อยๆนี่เฮ้ย
จับ
เราคิดว่าบ่มีคือไดบุ
มันอันนั้นมันมัดอันนั้นโพด มัดสั่นโพด
พูดน่ะ
บ่มีผามาเกี่ยว
อืมบ่มีผ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาผ่าเกี่ยว แม่ อาผมยิงแง่ให้มา อะ
เนี่ยไข่มดแดงพี่น้อง
เออ
งับมา งับมา ออกเบิดล่ะ เป้า เอาตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เออ อุ้ย
แทนที่สิเอากระตา
เออกระตาก็มีเนาะ กระสอบก็มี พอพอคุณแม่
โอ
อุปกรณ์เขาบ่พร้อ้ม
คุณโอ
อุปกรณ์
้
อุปกรณ์เขาบ่พร้อม
กูสู้ๆได้ละ
อืม
อืม
โมเมนต์หน่อยๆได้นี่
ไปไปเอาไปเท
แปลว่าไปเทก่อน พูดนะ เดี๋ยวเอาอันนั้นล่อนออกเอาผ่าล่อนออกเอาพี่น้อง พอออกกันแม่
อันวัดเป็น
หาแง่ไข่มดแดงกันครับผม เพราะว่าฝนเพิ่งตกไหม มึงมึงตัวไหนเท้าให้มึง พวกน่ะ เดี๋ยวเอานี่มาล่อนออกเอา
เอาจับหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะแพ้
แค่ จับ
นี่ยัง
บ่ทันได้ไปฮอดพุ่น
เอา ใช่ ฮะ ฮะ
แค่สองสามพังได้เนี่ยพี่น้อง
มดกัดนะแม่
เอาลงมา
เออ จับกันเลย เอาวะ อ่ะ โอ้ได้แกงได้แกงได้ก้อย เนี่ยขายก็ได้นะครับ คุณแม่อ่ะอีกครั้งหนึ่งแม่แม่
ใส่เรา
อุ้ยเต็มอยู่
อันนั้นนะใส่
อุ้ยเต็มอยู่อยู่ใบอ่ะ
นี่ นี่เอาเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ใบนี่อยู่ใบนี่เห็นไหม
นี่มานี่
เอา เออโอเค อุ้ย
โอ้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 
เป็นอย่างจะเห็นมันสั่นเหรอ
อุ้ยแม่
เอามาใส่
โอ้เสียดาย
โอ้ม่วงหล่น พอแล้ว
พอแล้วแม่
เอา
เออหลายเถอะวะ
นี่เอามานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้อง
กวนน่ะ
จะใครตรงๆ
อืม
โอ้หมด
เอา
เทลง
อืม เอา
มาละ
โอ้ โอ้
บอกพี่น้อง
โอ้
จะใครตรงๆ คนพี่น้อง
เอาแม่บ่เห็นหงได้หนิแม่
ตอนไว้ให้ไปแย่
ย่องลงมาเลยยะ ขึ้นย่อง
ฮะ
ขึ้นย่อง
ด้วย
ขึ้นย่องมันเนิ่งลงมาเลย
นี่แดงเอ้ย ขออยากขอกินเลยเด้อ
ย่องย่องลงมาเลย ย่องลงมา ยับลงขึ้นไป ย่องลงมา ให้มันหักเลย
เอา เอาแม่
ตายลูกกู
ว่าตายลูกกูซะแล้ววะ
โอ้
เอามือใส่เลย มือมือยก
มันตกมาได้เอ็นหลุด โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้
แม่สาวสัน
โอ้ย อ่ะพี่น้องบ่ไหวบ่ไหวเดี๋ยวไปมึง ว่าเขาสิได้หลายซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะ กับการแง่ไข่มดแดง พูดนะ อู้ เต็มตัวอยู่ โอเคครับผมแง่ครับบ่ไหวกัน เฮ้ยเช้าเมียอ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามครับผม เดี๋ยวสรุปเดี๋ยว เฮ้ย อู้ หลายปะ เดี๋ยวจะเอาผ่าพัดออก คนน่ะใครไง นั่นน่ะ โอเค นะเดี๋ยวจะไปพ่อกันอยุเถียงครับ แกะหมดออกก่อน <laughs> เดี๋ยวจะไปพ่อกันอยุเถียงพี่น้อง นี่พี่น้อง สรุป อี ได้พ่อได้ก้อยพี่น้อง
มันจะใครยังไง
มีไข่ใหญ่ๆเต็มๆมาขัดเอาตัวมันออก
แม่มันออก
เอาแม่มันออก
หน้าเขายังหุ้ม
ฮะ เดี๋ยวจึงไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆกันเนาะ ก็เป็นการ หาวัตถุดิบน้ำทงน้ำทานี่แหละ โอเค ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม เนี่ยไข่มดแดง ก้อย